สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับจากอำเภอไผ่สาลีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ได้โทรมาสั่ง เป็นล้อเหล็กนะครับล้อเหล็ก อ่าใส่รถไถนาเดินตามนะครับ วงเล็บยี่แปด เล็บห้านะครับ ใบเล็บหรือนี่ครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเล็บห้านิ้วนะครับ หรือใบห้านิ้วประมาณนี้ วงล้อก็ ยี่อ่าวงล้อยี่แปด นะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าลูกค้าจะเอาไปใช้อ่า อ่าย่ำนานะครับ ตัวนี้ นะครับ ใส่ได้กับรถไถนา เดินตามนะครับ ทั่วไปเลยนะครับ ได้ทุกรุ่นนะครับ อ่าราคาก็อยู่ที่ อ่าหกพันหกร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับ อ่าจะเป็นวงล้อยี่แปดเล็บห้านะครับ ราคาหกพันหกร้อยบาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ อ่าจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยครับ ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทาง อำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจล้อเหล็กนะครับรถไถนาเดินตามนะครับ อ่า ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ของทางร้านหรือติดต่อได้ทางเพจทาง Facebook เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์แปดหกเก้าหกสองหกหนึ่งหกหนึ่งนะครับ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดนครสวรรค์มากเลยนะครับ ขอบคุณครับ